เอาละครับคุณผู้ชมครับผมช่วงธุรกิจน่าลงทุนกับรายการ SME สร้างอาชีพในสัปดาห์นี้นะครับต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วคิงยังนั่งอยู่กับคุณนนทชาพิมพ์แสงนะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์จากผลิตภัณฑ์ davina นะครับผมมาพูดคุยกับเขากันเลยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แล้วก็มาพร้อมกับจะอาเป็นตัวแทนนะครับเดี๋ยวให้แนะนำตัวเลยแล้วกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยลฉัตรมงคลนิติพัฒน์นะคะ คุณศศิค่ะ
อ่าเราให้พี่ต่ายพูดถึงผลิตภัณฑ์แนะนำผลิตภัณฑ์ของ davina เลยแล้วกันครับ
ในส่วนของผลิตภัณฑ์ davina เนี่ยนะครับ ณ ปัจจุบันเองเนี่ยเราคงหลีกไม่ได้เลยว่าในปัจจุบันเนี่ยอาหารเสริมที่อยู่ในประเภทลดน้ำหนักเนี่ย
ครับ
มีมากมายเลยนะครับในท้องตลาด แต่มันจะมี กี่ยี่ห้อกันล่ะที่จะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ซึ่งเราไม่มีส่วนผสมอะไรเลยที่เป็นเคมีนะครับส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยสารสกัดเนี่ยส่วนผสมหลักๆเนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ
ครับ
ซึ่งมีอยู่ด้วยกันประมาณเจ็ดชนิดนะครับ
ครับผม
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย เอ่อเราจะพูดคร่าวๆคือเช่นพวกอะคานิทีนนะครับ ส่วนของเอ่อสารสกัดจาก เอ่อถั่วขาวสารสกัดจากส้มแขกนะครับ
ครับผม ครับ
สารสกัดจากแอปเปิลนะครับในส่วนของสาหร่ายเคฟหรือไม่ก็ในส่วนของคอลลาเจนเปปไทด์
ครับ ครับผม ครับผมก็เรียกได้ว่าครบครันเลยแล้วทีนี้พอพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่คุณภาพขนาดนี้แล้วเรามีโมเดลธุรกิจแล้วก็รูปแบบการลงทุนยังไงบ้าง
ในส่วนของโมเดล ในการดำเนินธุรกิจนะครับ เราเนี่ยเน้นไปถึงส่วนของตัวแทนจำหน่ายเพื่อให้ครอบคลุมทั่วประเทศนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งในส่วนของตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเราเนี่ยก็มีทีมที่ปรึกษาให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ได้มากขึ้นนะครับ เพื่อให้ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยได้รับข้อมูลที่ดีแล้วก็สามารถที่จะเผยแพร่ให้เกิดกับผู้บริโภคได้ด้วย
ครับผมพอพูดถึงรูปแบบการลงทุนแล้วทีนี้ความสำเร็จผลสำเร็จตั้งแต่การเริ่มต้นทำธุรกิจ davina มาเป็นยังไงบ้างครับ
แท้จริงแล้วเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์ davina เราเนี่ยเพิ่งจะเปิดตัวเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเรามีตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่ประมาณสองร้อยราย
ครับผม ครับ
ซึ่งเป็นที่น่าพอใจมากนะครับ เพราะว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนั่นหมายถึงสองร้อยรายเนี่ย
ครับ
มี cover ค่อนข้างสูง เพราะว่าหนึ่งตัวแทนจำหน่ายเนี่ย
ครับผม
ตีปริมาณแล้วประมาณ สองพัน
มี feedback กลับมาค่อนข้างดีด้วยใช่ไหมครับเรามีวิธีการที่จะดูแลตัวแทนจำหน่ายยังไงบ้าง
ใช่ครับ ในส่วนของการดูแลตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเรามีแผนการตลาดที่ดีเลยนะครับอย่างแรกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยเรามีทีมที่คอยให้คำแนะนำปรึกษากับตัวแทนจำหน่าย
ครับ ครับ
รวมถึงเนี่ยเรามีการสนับสนุนในส่วนของการโฆษณา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟรีทีวีเคเบิลทีวีนะครับแล้วก็ในส่วนของ
ครับ
โซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Facebook นะครับ Instagram
ครับ
และในส่วนของ online media ด้วยนะครับก็จะมีการโพสต์
ครับ
banner ต่างๆไปตามเว็บไซต์นะครับหรือซื้อแบนเนอร์นั่นเอง
ครับมีการออกบูธเพื่อทำกิจกรรมส่งเสริมการตลาดไหมครับ
ในส่วนของกิจกรรมส่งเสริมการตลาดเนี่ยเรามีเช่นกันครับและเรายังมี ชุดอุปกรณ์ที่จะให้ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยนำไปออกบูธได้ด้วย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นงาน
อืม
เอ่ออีเวนต์ต่างๆ หรือจะเป็นงาน exhibition ต่างๆนะครับ
ครับผม พอพูดถึงการรูปแบบธุรกิจคร่าวๆแล้วมาพูดถึงตัวแทนจำหน่ายคุณศศิคุณศศิสนใจอะไรเบื้องต้นเกี่ยวกับ davina ถึงได้ทำมาร่วมทำธุรกิจกับ davina ครับ
ก่อนอื่นก็คือลองทาน davina ก่อนนะคะ แล้วก็เกิดความประทับใจในตัวเรา
แล้วทีนี้พอพูดถึงความประทับใจต่างๆที่ได้ลองแล้วทีนี้จนกลายมาเป็นผู้ที่มาทำธุรกิจแล้วหลังจากที่ทำธุรกิจแล้วนี่มีผลตอบแทนยังไงบ้าง
ผลตอบแทน davina เนี่ยนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นทางเลือกเสริมของการอาชีพนะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือเป็นรายได้หลักไปแล้ว
เป็นรายได้หลักไปแล้ว
ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากเราจะแนะนำให้เพื่อนสู่เพื่อนลองทานนะคะ แล้วก็ได้กำไรขายปลีกแล้วนะคะ
ครับ
เรายังมีค่าคอมต่อเดือนนะคะ แล้วรวมถึงมีโบนัส
ต้องมีโบนัสด้วย
หลายๆต่อมากใช่ทุกๆสามเดือนก็จะมีโบนัสไปเที่ยวต่างประเทศด้วย
ก็มีการช่วยเหลือจากทีมงานของ davina อย่างดีเลย
ใช่ค่ะบริษัทดูแลดีมากมีการโทรแล้วก็ติดตามแล้วก็แนะนำการทำงาน
ครับ ครับแล้วทีนี้คุณศศิมีวิธีการที่จะบอกต่อกับคุณผู้ชมที่หรือว่าเป็นเพื่อนที่จะร่วมทำธุรกิจกับเรายังไงบ้าง
ก่อนอื่นก็คืออยากให้ติดต่อมากับทางเรานะคะทางคุณศศิหรือว่าทางบริษัท
ครับผม
davina ก็ได้อยากให้ลองทานนะคะเพราะการบอกต่อถ้าเกิดจากความประทับใจของเรานะคะแล้วก็เราทานดีเนี่ยแล้วเพื่อนข้างๆหรือว่าเพื่อนบ้านเห็นเห็นการเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยจะทำให้เราสามารถสร้างความมั่นใจกับเพื่อนได้มากขึ้น
ครับ ครับก็คือบอกเล่าความประทับใจของเราที่ได้ลอง davina ให้เขาฟังแล้วทีนี้เขาเกิดความประทับใจอยากจะลองแล้วก็เกิดเป็นผู้มาร่วมทำธุรกิจด้วยกันแล้วทีนี้หันมาทางพี่ต่ายครับผมก่อนอื่นเนี่ยที่จะจากกันไปในเทปที่สองนะครับอยากให้พี่ต่ายฝากแนวความคิดดีๆในการทำธุรกิจให้กับคุณผู้ชมทางบ้านครับ
ครับผมในปัจจุบันเนี่ยนะครับคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ในส่วนของเรื่องการดูแลสุขภาพและเทรนด์การดูแลสุขภาพเนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ของคนไทยเนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็ในส่วนของปีนี้เองเนี่ยผลิตภัณฑ์ davina เราเนี่ยก็จะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเพื่อให้ผู้บริโภคและตัวแทนจำหน่ายเนี่ยได้นำสินค้าได้ใช้บริการสินค้าให้มากขึ้นนะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีส่วนของสื่อโฆษณาต่างๆในปีนี้เนี่ยที่เรายังสนับสนุนให้ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยมีช่องทางการจำหน่ายได้มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆทีวีวิทยุโทรทัศน์แมกกาซีนหรือแม้แต่สื่อออนไลน์นะครับปีนี้ห้าแปดเราก็จะลุกหนักขึ้นด้วยนะครับตัวแทนจำหน่ายไม่ต้องกลัวเลยครับว่าจะไม่ได้การสนับสนุนการโฆษณาหรือสื่อโฆษณาที่ดีจากบริษัทรับรองว่าปีนี้จัดเต็มครับ
ไม่ต้องกลัวว่าตลาดมันจะตันหรือว่าพื้นที่ทางการตลาดมันจะเต็มเพราะว่าในเมื่อเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ทำธุรกิจประเภทนี้เราก็ต้องหาพื้นที่ที่มั่นคงใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับผมคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจ davina นะครับหรือว่าสนใจที่จะร่วมลงทุนธุรกิจกับทาง davina ก็สามารถติดต่อขึ้นมาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยแน่นอนคุณจะมีพี่เลี้ยงทางธุรกิจที่ดีแล้วก็ตั้งต้นต่อยอดแล้วก็ยั่งยืนไปพร้อมๆกับ davina สำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนขอบคุณทั้งสองท่านมากสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ